เล้าไก่หนึ่งเล้าต้องติดตั้งถ้วยน้ำไก่กี่ใบ มีหลาย ๆ ท่านมีความสนใจที่อยากจะติดตั้งระบบให้น้ำไก่อยู่นะครับ เพราะว่าการติดตั้งระบบให้น้ำไก่เนี่ยจะทำให้เราลดเวลาในการทำงานไปได้เยอะเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเรามีเล้าไก่อยู่หนึ่งเล้านะครับ มีไก่ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องใช้ถ้วยน้ำไก่กี่ใบนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลจากประสบการณ์ตรงของ Smile Farm แล้วนะครับ ในการติดตั้งระบบให้น้ำไก่ของเรานะครับ หนึ่งถ้วยเนี่ยเราจะควบคุมไก่ได้ประมาณ 10 ตัวเลยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าในหนึ่งเล้าเนี่ยเรามีไก่แค่ 10 ตัวนะครับ เราก็ใช้ถ้วยน้ำไก่แค่1ใบแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีไก่ 20 ตัวนะครับ เราก็ใช้ถ้วยน้ำไก่แค่ 2 ถ้วยนะครับ แต่บางท่านนะครับเลี้ยงไก่รวมเป็นฝูงนะครับอาจจะประมาณ 100 ตัวลักษณะนี้ครับ เราก็อาจจะใช้ถ้วยน้ำไก่แค่ประมาณ 10 ถ้วยก็พอนะครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ อาจจะมากกว่าก็ได้นะครับ อาจจะประมาณ 12 13 หรือว่า 15 ถ้วยก็ได้นะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับ เพียงแต่ว่าต้นทุนของเราก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 10 ตัวต่อ 1 ถ้วยก็เพียงพอแล้วนะครับ ยกตัวอย่างการติดตั้งระบบถ้วยน้ำไก่ของ Smile Farm แล้วครับ Smile Farm เรานะครับจะแยกเล้าผสมพันธุ์ไว้เป็นหลายๆเล้านะครับ ซึ่งแต่ละเล้าเนี่ยเราจะติดตั้งถ้วยน้ำไก่ไว้แค่ 1 อันเท่านั้นนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราให้ถ้วยน้ำไก่น้อยเกินไปเนี่ยไก่จะแย่งกันกินหรือเปล่านะครับ ซึ่งตามสัญชาตญาณของไก่แล้วนะครับ ไก่เขาก็จะไม่ได้กินน้ำพร้อมกันนะครับเขาอาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมากินในลักษณะนี้นะครับ นั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้วยน้ำไก่แค่1ใบถึงเพียงพอสำหรับไก่10 ตัวนั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถแชร์ข้อมูลนี้ส่งต่อให้กับท่านอื่นได้นะครับ หรือว่าจะแชร์ข้อมูลเก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับ เราก็จะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม